สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่คุณครูให้ศึกษานะคะจากในคลิปที่คุณครูส่งไปให้แล้วก็ทำการบ้าน เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำได้เนาะ แต่จากที่คุณครูตรวจการบ้านของพวกเราบางคนเนี่ยยังเห็นว่าเรายังเขียนลำดับวิธีการนะคะในการแสดงวิธีทำเนี่ยยังไม่ค่อยถูกต้องชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมานะแสดงตัวอย่างแล้วก็แนะนะคะวิธีการเขียน นะเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคุณครูสั่งการบ้านนะคะในหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 เล่มที่1นะคะ ในหน้าที่ 12นะคุณครูให้การบ้านทั้งหมด4ข้อนะคะการบ้านทั้งหมด4ข้อในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนจากที่เราได้เคยเรียนไปแล้วเนาะการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยเราอาจจะดูเปรียบเทียบจากเศษ1ส่วน2ก็ได้ นะตัวนี้มันน้อยกว่าเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน2หรือมากกว่าเศษ1ส่วน2นักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการทำตัวส่วน ให้มีค่าเท่ากันนะคะทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากันเมื่อตัวส่วนเท่ากันนักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบตัวเลข2จำนวนนี้ได้นะคะ แต่ทีนี้โจทย์ในวันนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนกับ จำนวนคะนะคะเวลานักเรียนเขียนก็ดูให้ดีนะอย่างตัวนี้2เศษ4ส่วน9เขาเรียกว่า จำนวนคะนะคะ2เศษ5ส่วน12ก็คือจำนวนคะ24ส่วน10อันนี้เรียกว่าเป็นเศษส่วนซึ่งเป็นเศษส่วนประเภทเศษเกินนะคะเพราะว่าตัวเศษเนี่ยมากกว่า ตัวส่วนนะคะอันนี้เป็นจำนวนคะ จำนวนคะจำนวนคะจำนวนคะอันนี้เป็นเศษเกินนะคะ ทีนี้เราจะเปรียบเทียบนะ จำนวนคะกับจำนวนคะก่อนนะซึ่งวิธีคิดเนี่ยมันมีได้หลายอย่างเนาะมันคิดได้หลายอย่างนะคะเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการเขียนนะคะนักเรียนเปิดสมุดมานะคะในหน้าที่จะเขียนนี้นะคะเริ่มต้นเลยนักเรียนเขียนวันที่ก่อน นะอยู่ป .5 แล้วนะคะให้เขียนตัวครึ่งบรรทัดและก็ขอความร่วมมือนักเรียนทุกคนนะคะให้เขียนด้วยตัวบรรจงนะเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยสำคัญมากเลยแค่นักเรียนเขียนตัวเลขผิดเพี้ยนไปนะความหมายของตัวเลข ก็เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะหลังจากนั้นให้เขียนแบบฝึกหัดหน้าที่นะหน้า12นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะคุณครูให้นักเรียนเขียนแบบเว้นบรรทัดนะคะแล้ววิธีเขียนเศษส่วนจะเขียนอย่างไรดูตามคุณครูให้ดีนะคะ ข้อที่1 นักเรียนลอกโจทย์ค่ะ คุณครูเอาโจทย์ให้ดูก่อนนะ ข้อนี้นะคะ2เศษ4ส่วน9ให้นักเรียนเขียน2นะคะ ทับเส้นบรรทัดแบบนี้2เศษ4ค่ะ ต่อไปเศษส่วนให้เขียนเส้นแบบนี้นะคะ เศษ4ส่วน9กับ2ค่ะ2ที่เป็นจำนวนค้าอยู่ข้างหน้านี้นะคะที่เป็นจำนวนเต็ม เศษ5ค่ะส่วน12วิธีการเขียนตัวเลขให้เขียนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นักเรียนนะคะดูโจทย์ให้ดีนะคะ โจทย์ข้อนี้เป็นจำนวนค้าทั้งคู่นะถ้าเป็นจำนวนค้าทั้งคู่ให้นักเรียนดูตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า นะตัวเลขด้านหน้าเป็นเลข2กับเลข2เท่ากันไหมคะ เท่ากันถ้าตัวเลขข้างหน้าเท่ากันแบบนี้นะคะให้นักเรียนมาพิจารณาตัวหลังนะคะว่าเอ๊ะใครมันมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะถ้าเราเปรียบเทียบตัวหลังเราก็จะสามารถตอบได้นะคะแต่ถ้าตัวเลขข้างหน้า จำนวนค้าแต่ตัวเลขข้างหน้ามัน ไม่เท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันแบบนี้นะนักเรียนจะเอาตัวหลังมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะนักเรียนจะทำวิธีนี้ไม่ได้ อย่ามาดูตัวอย่างข้อนี้กันเลยนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำค่ะ เขียนเสร็จขีดเส้นใต้นะคะด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่เขียนนักเรียนก็จะลืมนะคะเนื่องจาก2เท่ากับ2เอ๊ะตัวเลขนี้มาจากไหนนี่ค่ะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า2เท่ากับ2เราก็จะได้ว่านี่นักเรียนเอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังนะคะมาเขียน เศษ4ส่วน9ค่ะเท่ากับ ทีนี้ขีดเส้นยาวนะคะเศษ4ส่วน9คูณ เว้นไว้ก่อนเท่านี้นะคะ ต่อมาค่ะตัวต่อมาค่ะ เศษ5ส่วน12ค่ะ เวลาเขียนนะนักเรียนเห็นไหมตัวเศษกับตัวส่วนครูอยู่ติดกัน นะคุณครูจะไม่เขียนแบบนี้นะคะ5ส่วน12ไม่เอานะคะแบบนี้ ไม่ถูก และเวลาเขียนเศษส่วนนะคะจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นเศษ5ส่วน12แบบนี้นะคะ เขียนให้ชิดกันแบบนี้และขีดเส้นตรงเส้นทึบ เห็นไหมไม่ใช่เส้นจางนะคะตรงเส้นทึบ มาดูต่อค่ะ เราใส่ค่ะเศษ5ส่วน12คูณค่ะ ทีนี้เราจะดูว่าเราจะคูณอะไรนะนักเรียนก็ต้องหานะคะหาตัวเลขมาคูณโดยอาจจะทำเป็นตารางคูณก็ได้นะคะซึ่งจะต้องเป็นตัวเลขที่ได้คำตอบมาแล้วตัวส่วนจะต้องเท่ากันทั้ง2จำนวนนะคะ ลองดูเนาะ ตารางคูณ ระหว่างเลข9นะคะ มองเห็นเนาะกับเลข12นะคะ ตารางคูณของคุณครูมาแล้ว ลองคูณด้วย2ดูค่ะ9 2ได้18 12 2 24ต่อไปลองคูณ3บ้างค่ะ9 3 27 12 3 36นะคะ ต่อไปคูณด้วย4บ้างค่ะ9 4 36เอ๊ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะเอ๊ะหรือยัง คุณครูเอ๊ะแล้วนะเจอตัวเลขที่มันเหมือนกันก็คือ36กับ36เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะนำมาคูณนะคะก็คือ12ค่ะคูณกับอะไรแล้วได้36 12คูณกับ3ส่วนหมายเลข9นะคะคูณอะไรได้36ค่ะ9คูณกับ4นั่นเอง ไม่ยากเลยเนาะทีนี้เราเอามาใส่เลยค่ะ เลข9ให้คูณ4นะคะ9ให้คูณ4 4ข้างล่างข้างบนก็4ด้วยนะคะ12ให้คูณกับ3นะคะใส่3ด้านล่างด้านบนก็ใส่3ด้วย แบบนี้ค่ะ นี้เราก็มาดูว่าคูณกันแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ4คูณ4ได้4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16ค่ะ9 4เมื่อกี้คูณไปแล้วนะคะ36พอมาบรรทัดนี้ค่ะด้านล่างเราคูณไปแล้วเนาะ12 3ยังไงก็ต้องได้36สังเกตเหมือนกันนะคะตัวส่วนเท่ากันคือ36ค่ะถ้าใครคูณมาแล้วตัวส่วนไม่เท่ากันแสดงว่าหนูเลือกตัวคูณมาผิดให้ไปเลือกตัวคูณใหม่นะคะ5คูณ3ได้15ค่ะ เอาละต่อไปนะคะ ให้เรามาสรุปนะคะ แสดงว่า สองตัวนี้เปรียบเทียบกันค่ะเอาตัวบนเขียนก่อนนะคะเศษ16ส่วน36 16กับ15ใครมากกว่ากัน16มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นมากกว่าก็เอาปากกว้างไปเลย นะนี่ปากกว้างหันมาทางนี้ปากเล็กๆหันมาทางตัวที่น้อยกว่านะคะ15ส่วน เศษ16นะคะเศษ16ส่วน36มากกว่าเศษ15ส่วน36ดังนั้นค่ะ เราจะตอบอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ทำไมตอบแบบนี้เลยไม่ได้เพราะว่าโจทย์เขาไม่ได้อยากรู้ตัวเลขตัวนี้ค่ะโจทย์อยากรู้ตัวเลขไหน อยากรู้อันนี้ค่ะ2เศษ4ส่วน9กับ2เศษ5ส่วน12นะคะเพราะฉะนั้นเราแปลงกลับไปค่ะ16ส่วน36มาจากเศษ4ส่วน9ซึ่งก็มาจากตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า2เห็นไหมคะสังเกตตัวเลขข้างหน้าครูเขียนทับเส้นนะคะ ครูเขียนทับเส้นนะดูให้ชัดๆนะคะแล้วก็เศษ4ส่วน9ค่ะ มากกว่าค่ะ15ส่วน36ก็มาจากตัวเลขตัวหลังตัวนี้นะคะก็คือ2ค่ะ เศษ5ส่วน12นะคะ แค่นี้เองนักเรียนตอบได้แล้วนะคะ เขียนตอบแล้วอย่าลืม ขีดเส้นใต้ นะขีดเส้นใต้เลยนะคะ2เศษ4ส่วน9นะคะ ขีดเส้นด้วย มากกว่า2เศษ5ส่วน12ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ1ข้อ ไม่ยากเลยนะคะ ในข้อที่1นี้นักเรียนสามารถทำตามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะมันจะคล้ายๆกันนักเรียนน่าจะทำได้เนาะ ข้อ2นี้คล้ายกันเห็นไหมข้างหน้าเป็น3เหมือนกันเราก็เอาเศษส่วนที่อยู่ด้านหลังนะคะไปเปรียบเทียบได้เลยทีนี้มาดูข้อ3ค่ะข้อ3จะไม่เหมือนกันเนาะข้อ3เป็นเศษส่วนนะคะกับจำนวนคะ ตัวเลขข้างหน้านี้ไม่มีตัวเลขตัวนี้เป็น2นะคะเปรียบเทียบกันไม่ได้แบบนี้นักเรียนจะต้องทำให้เป็นจำนวนคะ เหมือนกันก่อนหรือจะทำให้เป็นเศษเกินก็ได้นะคะซึ่งข้อนี้คุณครูขอ ทำเป็นเศษเกินแล้วกันเนาะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะลอกโจทย์ลงไปก่อน24ส่วน10ค่ะ กับ2เศษ2ส่วน3ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ วิธีทำ ดูโจทย์ข้อนี้นะคะเนื่องจากว่าตัวเลขข้างหน้าเนาะ เป็นเศษเกินตัวเลขข้างหลังเป็นจำนวนคละนะคะคุณครูก็จะทำให้เป็นจำนวนคละก่อนนะ ไม่ใช่นะคะคุณครูจะทำให้เป็นเศษเกินก่อน เนื่องจากค่ะ2เศษ2ส่วน3เท่ากับ ทำให้เป็นเศษเกินเอาตัวส่วนคูณกับตัวเลขด้านหน้าค่ะ3คูณ2เป็น6 6บวกกับเศษค่ะ6บวก2เป็น8ได้เท่ากับ8ส่วน3นะคะ จะได้ ว่า เห็นไหมคะ รูปแบบการเขียนเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะจะต่างกันอยู่แค่เพียงเล็กน้อยนะคะ พอจะได้ว่านี้นักเรียนก็เริ่มเลยเศษส่วนตัวแรกค่ะ24ส่วน10ใส่มาให้ครบนะคะเศษ24ส่วน10นะคะเท่ากับ คราวนี้ขีดเส้นยาวค่ะ24ส่วน10ใส่เครื่องหมายคูณไว้นะคะตัวเลขตัวต่อไปค่ะ2เศษ2ส่วน3แต่เนื่องจากว่า2เศษ2ส่วน3มันเท่ากับเศษ8ส่วน3เราก็ใส่ว่าเศษ8ส่วน3ค่ะ เท่ากับ ขีดเส้นยาวเศษ8ส่วน3นะคะ คูณ คราวนี้มาทำตารางคูณเหมือนเดิมค่ะใช้ตัวเลขอะไรกับตัวเลขอะไรเอ่ย ใช้ตัวส่วนทั้งคู่นะคะคือ10กับ3ค่ะ10กับ3นะคะ อ้าวลองคูณ2ดูค่ะ10คูณ2เป็น20 3คูณ2เป็น6คูณ3บ้างค่ะ10คูณ3ได้30 3คูณ3ได้9นักเรียนคนไหนจะคูณไป เรื่อยๆก็ได้นะคะ10คูณ4ได้40 3คูณ4ได้12แต่ถ้าใครมีทักษะในการท่องสูตรคูณนิดหนึ่งนักเรียนจะรู้ว่าเอ้ยฉันเจอแล้ว ฉันเจอตัวเลขแล้ว3นะ10คูณ3ได้30เพราะฉะนั้น3คูณกับ10นะคะ คูณกับ10ก็ได้30เช่นกัน น้องครูขอวงตัวเลขนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น10เราคูณด้วย3ส่วน3เราคูณด้วย10นะคะ มาใส่เลยค่ะ10คูณ3นะคะ3คูณ10ได้30เท่ากันนะใครกลัวงงเขียนแบบคุณครูก่อนได้เลย เราคูณแล้วได้30นะคะเท่ากัน ต่อไปข้างล่างตัวนี้ใส่3ข้างบนก็ต้อง3ด้วยข้างล่างใส่10ข้างบนก็10ด้วย คราวนี้มาคูณกันเลยค่ะ24คูณ3ใครท่องสูตรคูณแม่24ได้บ้าง คุณครูก็ท่องไม่ได้ค่ะ24คูณ3นะคะนักเรียนตั้งคูณได้เนาะ4คูณ3ได้12ใส่2ทด1 3 2 6บวก1เป็น7ค่ะได้72 8คูณ10อันนี้ง่ายค่ะ8คูณ10ได้80ตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวเศษไม่เท่ากันเปรียบเทียบกันได้ เปรียบเทียบกันได้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนได้เลย แสดงว่า ตัวแรกก่อนค่ะ72ส่วน30ตัวเลขหลังค่ะ80ส่วน30ใครมากกว่ากัน72กับ80 80แน่นอนเพราะฉะนั้นหันปากกว้างนะคะไปหา80ค่ะ แบบนี้นะคะ คราวนี้นักเรียน ดังนั้นค่ะ ดังนั้นก็คือเราเขียนกลับนะคะจากตัวเลขนี้ให้กลายเป็นโจทย์ของเรานะคะตัวแรกก็คือตัวแรกนะคะ24ส่วน10นะดังนั้นเราจะได้ว่า24ส่วน10มันก็ต้องเครื่องหมายนี้นะคะอ่านว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า2เศษ2ส่วน3นั่นเอง ตอบได้เลยค่ะ24นะคะส่วน10ใช้ปากกาแดงนะคะ น้อยกว่านะคะ2เศษ2ส่วน3นั่นเอง ขีดเส้นปิด1ข้อ เสร็จแล้วค่ะไม่ยากเลยเนาะ2ข้อนะใช้วิธีการที่แตกต่างกันนะคะข้อ ที่3นี้ที่คุณครูเพิ่งแสดงให้ดูเมื่อสักครู่นะคะก็จะคล้ายๆกับข้อที่4นักเรียนลองไปทำดูเนาะถ้าใครดูคลิปเฉลยนะวิธีการเขียนนี้นะเท่ากับว่าคุณครูเฉลยให้2ข้อแล้วนักเรียนกลับไปทำเองแค่เพียง2ข้อนะคะไม่ยากเลยเนาะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะแล้วก็เขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเหมือนกับตัวอย่าง ที่คุณครูให้ดูนี้นะคะ แล้วไว้พบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ